วันนี้ก็ทำแกงอ่อมหมูสามชั้นใส่ผักชีลาวนะคะ เฟิร์นก็จะใส่เห็ดแชมปิญองลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความอร่อย นี่ก็จะเป็นฉบับต่างประเทศนะคะ เครื่องอาจจะไม่ครบ แกงวันนี้ก็จะไม่เผ็ดนะคะ ไม่รสจัด พริกแกงของเรานะคะ ก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้ ตะไคร้ที่นี่ราคาค่อนข้างแพงเฟิร์นก็เลยใช้เป็นแบบสำเร็จรูป ก็ถือว่าโอเคนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นาน เราก็จะผัดให้หมูสุกนะคะ จากนั้นก็จะปรุงรสด้วยผงชูรส น้ำปลาร้า และก็น้ำปลานะคะ พยายามจะไม่ให้มันเค็มมากนะคะ จะได้ซดน้ำแบบสบายใจ อันนี้ก็ทำให้แม่ย่ากินด้วยนะคะ แกชอบซดน้ำมาก แล้วคือเวลาแกกินซุปนะคะ แกจะกินแบบรวดเดียวหมดเลย แบบว่ายกซดเลยนะคะ แล้วก็เลยจะทำให้มันแบบจืดๆนิดนึง เมื่อเติมน้ำเสร็จนะคะ เฟิร์นก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไป มีบวบ เห็ด ต้นหอม แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ซึ่งผักชีลาวที่นี่ราคาแพงมาก ถ้าเทียบกับที่บ้านเราเนาะ ผักชีลาวทั้งหมดที่เห็นนี่นะคะ ราคาเกือบประมาณ เก้าสิบ บาทไทย ได้น้อยมากไม่คุ้มเลย เคยไปซื้อที่ร้านตุรกีนะคะ ราคาถูก แต่ว่าใบมันแก่มากแทบจะได้ทิ้งทั้งหมดเลย อันนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะ อุ้ยตาย ใช้ซึงหุงข้าวมันก็จะประมาณนี้นะคะ แกงอ่อมที่ทำเมื่อกี้กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก หิวจัดก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนกินเสียดายจัง